เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปดูคลิป FreeFire ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องวันสิไลท์ด้วยเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกดเซ่กดเซ่
โอเคครับผมท่านผู้ชมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยละกันนะครับอยู่กับผมวันสิไลนะครับผมก็เห็นอะไรกันบ้างทุกคนมันมาแล้วนะครับผมสำหรับชุด Booyah Day นะครับผมชุดระดับตำนานชุดที่สองของ FreeFire นะครับที่เราทำคลิปอัปเดตไปเมื่อสามวันที่แล้วนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูก็กดแถบด้านบนนี้เลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมอ่าชุดนี้ต้องบอกว่าผมรอมานานมากๆเลยนะครับผมวันนี้เรามาจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอนสำหรับชุดนี้นะครับผมอ่ะตั้งแต่วันนี้นะวันที่หนึ่งนะครับถึงวันที่เจ็ดพฤษภานะมาเป็นเวลาเจ็ดวันด้วยกันนะครับผมก็มีเวลาให้น้องๆเตรียมตังไว้เปย์กันได้เลยนะครับผมมาในรูปแบบตู้กาชาห้าเหรียญนะครับก็เข้าวันนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนเลยนะครับผมเออนะครับผมอ่ะก็โอเคมาจัดเลยแล้วกันนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมอ่ะนี่นะครับผมสำหรับหน้าตากิจกรรมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับก็จะมาเหมือนกับรอบที่แล้วหรือเปล่านะเออรอบที่มันมารอบแรกนะก็คือตู้กาชาห้าเหรียญนะครับผม ก็คือเราสุ่มครบห้าเหรียญเรารับไปเลยนะครับสำหรับชุด Booyah Day ชุดนี้นะครับผมอ่ะมาดูของรางวัลกันบ้างครับว่ามีอะไรนะประมาณนี้นะครับผมมีไม้เบสบอลที่คิดว่าไม่น่าจะถือในหน้าล็อบบี้ได้นะครับผมอ่ะแล้วก็มีเหรียญกาชานะครับผมแล้วก็ skin สัตว์เลี้ยงนะครับ นี่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับมีแต่ของเกลือทั้งนั้นเลยนะครับทุกท่านนะครับผมเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะมาดูว่าเราจะหมดกี่เพชรนะครับตอนนี้เรามีอยู่ แปดพันสี่ร้อยหกสิบแปด เพชรนะครับผมมาดูว่าเราจะหมดไปสักกี่เพชรนะครับโอเคโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงจัดแล้วกันหนึ่งครั้ง โอเคเริ่มหนึ่งครั้งแรกนะครับ เซิร์ฟเซิร์ฟครับยังไม่มานะครับมาห้าครั้งเลยแล้วกันนะครับผมโอเคจัดไป ยังไม่มานะทุกคนนะ ห้าครั้งอีกหนึ่งทีครับ มาแล้วครับสำหรับหนึ่งโทเค็นนะฮะ นี่ครับมาแล้วนะครับผม เฮ้ย skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมตกใจหมดเลยนะเราสามารถย่อยสลายได้นะครับผมหมุนไปนะครับลองดู เอาเฮ้ยโอเคเฮ้ย เฮ้ย ออกง่ายขนาดนี้เหรอครับสำหรับเหรียญนะ มันจะออกยากช่วงสองเหรียญสุดท้ายนะผมมองว่าอย่างนั้นย่อยสลายอีกนะครับผมเผื่อเราดวงดีได้อีกอะไรอย่างนี้นะ โอ้โหอีกนิดเดียว ได้ผ้าปิดปากมาครับผมเลยไปนิดเดียวโอเค skin สัตว์เลี้ยงผมไม่เอานะ มา หมุนต่อเลยกันนะครับห้าครั้งตอนนี้เราได้มาแล้วสองเหรียญนะครับจัดไป หมุนต่อห้าครั้งครับมาแล้วครับเหรียญที่สามครับ เอ๊ะมันออกง่ายว่ะทุกคนโอเคมาย่อยสลายกันดีกว่านะครับผม มา มาครับเหรียญไม่มาครับ มาไหมยังไม่มาครับ มาไหม ไม่มาครับ ผ้าปิดปากผมจะเก็บไว้นะครับส่งไปห้องแต่งตัว มาหมุนอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับผมหนึ่งครั้งมาไหมไม่มาโอเค ไปห้าครั้งไปเลยนะครับผมมา ไปย่อยสลายไปนะครับผมย่อยสลายไป อืม ไปจัดอีก ห้าครั้งมา มาละครับเหรียญที่สี่นะครับเหลือแค่เหรียญเดียวเท่านั้นห้าครั้ง จัดไป ยังไม่มาอีกห้าครั้งมา อีกหนึ่งครั้งลองดู โอเคห้าครั้งไปครับ
Two thousand years later.
โอ้โหจุกเลยครับตอนนี้เริ่มจุกแล้วครับ เอ้ย มาแล้ว โอ้โหกว่าจะออกครับท่านผู้ชมโอ้ยออกโคตรยากเลยเหรียญสุดท้ายเนี่ย โอเค ได้มาแล้วนะครับชุดบูย่านะครับผมนี่กดรับมาเลย นี่ อย่างเฟี้ยวครับผมโอเค กดเปิดไป ได้ท่ามาด้วยนะครับผมต้องบอกว่าอย่างที่ เจ เอ็ม บอกเลย เราซื้อชุดนี้เราจะได้ของประมาณยี่สิบกว่าชิ้นนะนี่เราได้ท่ามาสามท่าด้วยกันแล้วก็มีชุดเปลี่ยนสีได้นะครับสี่ชุดนะครับผมโอเค กดสวมใส่ไปนะครับอือหือ อย่างเท่นะครับเออโอเคกดรับของเกลือไปส่วนของพวกนี้ผมก็จะย่อยเข้าไปในห้องแต่งตัวนะครับ นี่จบครับสำหรับการสุ่มชุด Booyah Day นะครับเออชุดระดับตำนานชุดที่สองของ FreeFire นะครับที่กลับมาเป็นตู้กาชาห้าเหรียญนะครับผมเออก็ต้องบอกว่าหมดไปกี่เพชรวะตอนแรกเรามีอยู่ประมาณ แปดพันสี่ร้อยหกสิบแปด เพชรหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะตอนนี้เราเหลือเพชรอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย สิบแปด เพชรนะครับผมก็เท่ากับว่าเราหมดเพชรไปเพียงแค่ สองพันสามร้อยห้าสิบ เพชรนะครับก็ถือว่าเฮ้ยก็แพงเอาเรื่องอยู่นะ สองพันสามร้อย กว่าเพชรนะก็ถือว่าก็นิดนึงอยู่นะครับผมแต่ก็คุ้มนะเพราะว่ามันได้ของประมาณยี่สิบชิ้นเลยนะก็วันนี้ก็มีอัปเดตเป็นสิทธิ์ขั้นสูงใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมใครที่อยากจะเติมเลื่อนขั้นก็มาจัดกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับน้องๆก็ลองไปสุ่มแล้วกันเผื่อน้องๆจะดวงดีนะได้แบบหมดหมดไม่เยอะนะเออหมดไม่ไม่เกลือเหมือนพี่นะก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม